And his name is John C.
โอเคนะครับผมก็จะมาตอบประเด็นที่ถามเข้ามาเยอะมากนะครับ ว่ารถผมทำอะไรมาบ้างนะครับ วันนี้ผมก็จะมาตอบนะครับ รถผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ที่ทำก็มีแต่ ลูก57ครับผม เรือนก็จะเป็นเรือน CB ครับผม นี่นะครับเราก็จะมาดูพามาดูเรือนนะครับนี่ครับเรือนที่ผมใส่ ที่ผมใส่ก็จะเป็นเรือน CB ปาก30นะครับผม กองก็จะเป็นกองเลดนะครับกองเลดของ MX ครับตรงรุ่นครับผม มาดัดแปลงใส่ครับ
Oh no!
และภาย ปั๊มติ๊กก็จะเปลี่ยนเป็นปั๊มติ๊ก 5.5 บาร์นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับผมแคม ก็ใช้แคมบ้านๆนะครับผมอันละ200ประมาณ250 บาทนะครับจำไม่ผิด ท่อก็จะเป็นท่ออ้วนนะครับผมท่ออ้วนดอกเงินนะครับ สั่งมาสเต็ปลูก57เลยนะครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผมวาล์วก็จะเป็นวาล์วเดิมครับผม ที่ทำไปก็มีลูก57มิลก็แคมตัวหนึ่งครับผม แล้วก็เรือนก็จะเป็นเรือน CB ปาก30ครับผม ถามว่าวิ่งดีขึ้นกว่าเดิมไหมก็ ดีครับผมอัตราเร่งก็มาไวขึ้นครับผม แต่สำหรับผมใส่เรือน CB นี้ มันดีไหม ก็ สำหรับผมก็ถือว่าดีนะครับ แต่สำหรับคนอื่นไม่รู้นะครับแต่สำหรับผมเนี่ย
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ดีอยู่นะครับ ผมว่าพอใช้อยู่นะครับโอเคนะครับผมก็ไม่มีอะไรมากครับภายนอกก็จะเป็น เน้นเดิมๆครับเน้นใช้งานครับผม ก็ไม่ได้แต่งอะไรมาก นี่ครับให้ดู รอบคัน โอเคนะครับผมก็มาตอบตามคำสัญญาแล้วครับ ถ้าอยากให้ผม ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรอีกก็ เม้นไว้เลยนะครับเดี๋ยวผมมาตอบให้ทุกคนเลยนะครับโอเคนะครับผม สำหรับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับผม
And his name is John C.